สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผมเอ็มกับช่อง PM ford นะครับผมวันนี้เราจะพามาดูตัวที่เป็นแม่แรงนะครับแล้วก็ที่ถอดยางอะไหล่ในรถยนต์ของรุ่น Ford Everest กันครับถ้าใครพร้อมที่จะรับชมกันแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford กันก่อนนะครับ ถ้าใครกดแล้วเนี่ยก็ตามมารับชมกันได้เลยครับ อย่างแรกนะครับตัวแม่แรงกับที่ถอดยางอะไหล่สำหรับรุ่น Everest นะครับก็จะอยู่ที่ บริเวณด้านท้ายรถนะครับตัวนี้เป็นรุ่น Everest สิบนะครับจะเป็นถอดท้ายแบบเมนวลนะเราก็เปิดขึ้นมานะครับแบบนี้ จะเจอช่องเก็บของนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับมีมือจับอยู่นะครับถ้าบางคนที่ติดผ้ายางไปเนี่ยก็จะมีผ้ายางบังนะครับเราแง้มออกมาได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเราจะตั้งตัวนี้ก็ได้นะครับมีเสาค้ำให้นะครับสองฝั่งนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ที่ถอดยางอะไหล่กับแม่แรงจะอยู่กล่องตรงนี้นะครับสำหรับรถยนต์ Ford Everest ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับนี้ อันนี้ก็จะเป็นแม่แรงนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ถอดยางอะไหล่นะครับมันจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับเราสามารถที่จะแหย่ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็ไขนะครับบริเวณนี้นะครับเพื่อเอายางอะไหล่ของเราออกมาได้เลยนะครับ ก็จุดการยึดยางอะไหล่ก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปสอนไว้ให้นะครับว่าเราต้องใช้แม่แรงวางตรงไหนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยใช้ยังไงบ้างนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปการพามาชมที่ถอดยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงในรถยนต์ Ford รุ่น Everest กันนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford กันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ